สวัสดีครับทุกคนวันนี้พามาดูหลักสูตรการสอบแข่งขัน การรับราชการครูนะครับผมว่าหลักสูตรการสอบแข่งขันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับตั้มเชื่อว่านะครับว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ตอนนี้ ได้เข้าใจเบื้องต้นอยู่แล้วว่าภาคกขคเป็นอย่างไรนะครับแต่ตั้มจะพูดในเชิงของประสบการณ์ตัวเองด้วยนะครับเผื่อจะเพื่อนๆจะเอาไปปรับใช้ได้นะครับสำหรับการเตรียมตัวสอบครูผู้ช่วยนะครับเดี๋ยวตั้มขอเขียนตรงนี้นะครับ ใช้คำว่าหลักสูตรการสอบแข่งขันนะครับ หลักสูตรการสอบแข่งขันครูผู้ช่วยนะครับจะมีทั้งหมดสามภาคนะครับก็คือจะเป็นภาคกนะครับ ภาคก ภาคข แล้วก็ภาคค เบื้องต้นนะครับ เล่าให้ฟังก่อนว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ตั้มไปสอบก็คือตั้มจะสอบภาคก หนึ่งวันก็คือวันเสาร์ภาคข หนึ่งวันก็คือวันอาทิตย์ นะครับ เมื่อผ่าน นะครับเมื่อผ่านภาคกและภาคขเนี่ยเขาจะประกาศ ประกาศโดยเรียงตามลำดับของ เลขประจำตัวสอบ นะครับ ประกาศภาคกภาคขเนี่ยว่าใครที่คะแนนเกินมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่คะแนนเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะประกาศ ให้เตรียมสอบภาคคอต่อไปดังนั้น ตั้มจึงอยากจะให้เพื่อนๆโฟกัสที่กกับขก่อน นะครับภาคคอเนี่ยเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับว่าเป็นอย่างไรซึ่งอย่าเพิ่งกังวลภาคคอนะครับเดี๋ยวเพราะเหตุใดเดี๋ยวตั้มจะบอกนะครับเรามาดูภาคกกันก่อนภาคกเนี่ยชื่อที่เขาใช้ก็คือใช้คำว่าความรู้ความสามารถทั่วไป ความรู้ความสามารถทั่วไปส่วนนี้มีคะแนนเต็มอยู่ที่สองร้อยคะแนนนะครับ นะครับ ความรู้ความสามารถทั่วไปส่วนนี้มีคะแนนเต็มอยู่สองร้อยคะแนน ส่วนภาคขอครับ เมื่อเมื่อเราสอบภาคกแล้วเนี่ยเขาจะสอบเกี่ยวกับความรู้ความสามารถทั่วไปคือความสามารถที่ที่ทุกคนจะได้ได้วัดความรู้นะครับที่ยังเป็นเหมือนที่ทุกคนได้ได้รับก่อนคือหมายถึงว่าเขาเขาเขามองว่าทุกคนสามารถที่จะเข้าใจแล้วทำทำในส่วนนี้กันได้นะครับเบื้องต้นว่าทุกคนก็คือไม่ว่าจะจบเอกไหนก็คือต้องผ่านจุดนี้แต่พอเป็นภาคขอแล้วเนี่ยคือเราจะลงไปสู่ของ วิชาเอกของเรามากขึ้นนะครับเขาแล้วเขาจะใช้คำว่ามาตรฐาน ความรู้ และประสบการณ์วิชาชีพนะครับ มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพส่วนนี้เนี่ยนะครับเขาวัด สองร้อย คะแนนนะ ให้คะแนนเราเต็ม สองร้อย คะแนนนะครับ อ่า นะครับผม ซึ่ง นะครับ ซึ่ง นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะวัดในหลักๆก็จะเป็นเรื่องของวิชาเอก ก็คือวิชาที่เราเราจบมานะครับ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ สังคม ภาษาไทยต่างๆที่เราจบมาก็จะวัดในส่วนนี้นะครับ ส่วนต่อมาก็คือภาคคอเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องของการการสาธิตการสอนนะครับ จริงๆเขาจะมีชื่อว่า นะครับ ความเหมาะสมกับตำแหน่ง ก็คือการสัมภาษณ์นั่นเองนะครับ อันนี้นะ เดี๋ยวต้องเขียนขอเขียนย่อๆเนาะ ความเหมาะสมกับตำแหน่งส่วนนี้นะครับ เป็นการสัมภาษณ์ เขาจะให้คะแนนอยู่ หนึ่งร้อย คะแนน แน่นอนครับว่าปีที่ผ่านมาเนาะ ปี ปีของตั้มเนี่ย ที่ตั้มสอบไปในปีครูผู้ช่วย หกสาม นะครับ กฎระเบียบส่วนนี้ที่มาใหม่เนี่ย หลักสูตรใหม่นะครับ เป็นหลักสูตรแรกที่ได้ใช้ นะครับ ได้ใช้ แล้วภาคคอ นะครับ เป็นภาคที่ต้องมีการ สาธิตการสอนด้วย นั่นก็คือการสอบสอนนั่นเอง เขาก็จะดูในส่วนนี้นะครับ ซึ่งประสบการณ์ของตั้มที่ตั้มได้ผ่านมาเนี่ย ในภาคคอ พูดให้เพื่อนๆอุ่นใจขึ้นนิดนึงนะครับ ตั้มกังวลเหมือนกันนะ ช่วงแรกตั้มกังวลว่า เอ๊ะ ภาคคอเนี่ย จะเป็นยังไง นะครับ เขาจะวัดยังไง จะมีนู่นนี่นั่นหรือเปล่า อันนี้เราคิดไปเองนะครับ แต่พอเราสอบจริงๆเราบอกเลยนะครับว่าคะแนนที่เราได้รับมาเราพอใจมาก เราพอใจมากเพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาที่เขาดูต้องมั่นใจเลยว่ากกับขอเนี่ยเป็นตัวตัดเราจริงๆ แต่ภาคคอเนี่ยทุกคนที่ไม่กวน ไม่ แย่ขนาดที่แบบ สอนไม่ได้เลย ไม่ได้เตรียมการสอน หรือแบบพูดจาไม่ได้ พูดไม่รู้เรื่อง พูดคำหยาบคายนะครับ ตั้มคิดว่าภาคคอเนี่ยผ่านทุกคนแหละ ในส่วนตัวตั้มมองตั้มเห็นหลายๆคนด้วยเหมือนกันจากเพื่อนตั้มด้วยนะครับ เห็นภาคคอก็ เก้าสิบ บวก เก้าสิบห้า บวกเลยนะ นะครับ ได้ ได้เยอะมาก ดังนั้น อยากจะให้กังวล ถ้าอยากจะกังวลทั้งทีเนี่ย เราควรกังวลกกับขอ ส่วนภาคคอเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ เราค่อยว่ากันนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ไปถึงจุดนั้น จุดที่เตรียมสอบภาคคอแล้ว เดี๋ยวตั้มจะมาแนะนำด้านการเตรียมพอร์ต นะครับ การเลือกเรื่องการสอน ซึ่งตรงนี้เนี่ย บอกไว้เลยว่าใครที่ชอบทำพอร์ตสวยๆ ใครที่ชอบทำให้สวยงามนะครับ ดีมากนะครับ แต่พอร์ตของตั้มนี้ อืม นะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันเนาะถึงจุดนั้น เรามาดูภาคกอกันก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยวตั้มมาดูว่าให้เพื่อนมาทบทวนกันก่อนว่าภาคกอเนี่ยเราสอบอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าภาคกความรู้ความสามารถทั่วไป สองร้อย คะแนน เพื่อนๆจะต้องสอบอะไรบ้าง ต้องเจออะไรบ้าง แล้วก็เทคนิคของตั้มนะครับที่ตั้มใช้ ก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ เพราะว่าตั้มก็ไม่ได้ได้เต็มนะ ตั้มไม่ได้เต็ม สองร้อย ตั้มมองว่าพอตั้มทำแบบนี้แล้วเนี่ย มัน มันก็ทำให้ตั้มผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับผม ก็เดี๋ยวลองดูเป็นไอเดียนะครับ สำหรับเอกสารชุดนี้นะครับ เป็นหลักสูตรการสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย ของสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพศสองห้าหกสาม อันนี้หมายถึงอะไร เป็นหลักสูตรที่ตั้มใช้นั่นเองนะครับ ปีที่ผ่านมานะ เป็นปีแรกเนาะ เขาก็เอามาใช้ปีนี้เป็นปีที่สองนะครับ ปีสองห้าหกสี่เนาะ เรามาดูกันก่อนดีกว่าครับว่าภาคกนะครับ สองร้อย คะแนนนี้สอบอะไรบ้างนะครับ ส่วนแรกเลยที่เพื่อนๆจะได้เจอนะครับ ในหัวข้อที่หนึ่ง ก็คือความสามารถในการคิดวิเคราะห์ นะครับ ความสามารถในการคิดวิเคราะห์นะครับ จาก สองร้อย คะแนนเต็มแล้วนะครับ เพื่อนๆดู เขาให้ในส่วนนี้ถึง หนึ่งร้อย คะแนนเลย นะครับ ถึง หนึ่งร้อย คะแนนเลยคือครึ่งหนึ่งเลยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละที่ให้มากับ ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ แล้วออกอะไรบ้างในความสามารถคิดวิเคราะห์นะครับ คำว่าข้อเขียนในที่นี้ไม่ได้ให้เราไปเขียนนะครับ ก็คือเป็นข้อสอบปรนัยนั่นเองเนาะ อ่า เขาใช้คำว่าเป็นข้อเขียนแบบปรนัยนะครับ ก็คือให้เรา อืม มีช้อยให้นั่นเองนั่นแหละนะครับผม อ่ะ เรามาดูกันว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เขาวัดเรานะครับ สอบอะไรบ้างนะ ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือการคิดวิเคราะห์เชิงภาษา คำว่าการคิดวิเคราะห์เชิงภาษาส่วนนี้เนี่ย ก็คือจะเป็นในเรื่องของการใช้ภาษาไทยนะครับ การใช้ภาษาไทย ความเข้าใจในการอ่านภาษาไทย การจับใจความ ซึ่งตรงนี้มันคืออะไร มันหมายถึงว่าเขาบางโจทย์ก็อาจจะเป็นเหมือนให้ ให้บทความมา แล้วเราก็สรุป นี่เขาจะมีคำว่าจับใจความอย่างเงี้ย เนี่ยสรุป บางครั้งก็จะให้เป็นคำมา แล้วก็อาจจะถามเราว่ามันคืออะไร มันเกี่ยวข้องอะไรกับบทนั้น ซึ่งตรงนี้ประสบการณ์ตรงต้องมองว่า คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทำ เพราะคิดว่า โอ้โห ภาษาไทยอ่ะง่าย นะครับ และคิดว่า โอ้โห มันยาวมากเลยนะ เนื้อหาเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยเอาไปทำที่หลังแล้วกันนะครับ ตั้มเจอปัญหานะ พอเข้าสอบจริงๆเนี่ย พอเราเจอคณิตศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ พอตั้มเจอคณิตศาสตร์เนี่ย ตั้มค่อนข้างที่จะ สตัน เพราะว่าโจทย์เนี่ย นิดเดียวนะครับ แต่เวลาคิดเราจะต้องมีหลาย step มาก ตั้มจึงข้ามมาทำส่วนเนี้ยก่อนเลยอะสำหรับตัวส่วนตัวนะ ตั้มข้ามมาทำส่วนนี้ก่อนเลย การคิดวิเคราะห์เชิงภาษา เพราะอะไร เพราะว่าอย่างน้อยถ้ามันจะทำไม่ได้เลย อย่างน้อยเราก็ทำสิ่งที่เราทำได้ก่อน นี่คือสิ่งที่เราทำนะครับ เราอย่าไปไล่ตาม แต่ถ้าเกิดคุณทำได้ คุณสามารถไล่ตาม ตามข้อได้ ตามช้อยได้ ก็ดีครับ แต่สำหรับตั้มพอเราเจอข้อไหนเราติด เราเริ่มติดแล้ว เราทำคิดว่าข้อนี้เดี๋ยวกลับมา ถ้าเรามีเวลา เราไปทำข้อที่เราทำได้ก่อน นั่นก็คือพอเราเจอภาษาไทย อ่ะ ลองอ่านดู เอ๊ะ มันก็พอทำได้นะ บางข้อเนี่ยให้โจทย์มายาวมาก ให้บทความยาวมาก แต่จริงๆอ่ะ เขาถามไม่ยากเลย ถามตามนั้นเลยจริงๆนะครับ อืม แต่เอาไว้ข้อหลังๆ นี่คือสิ่งที่เราทำนะครับ เราไปทำก่อน อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราทำก่อนเนาะ เรามาดูหัวข้อต่อไปที่ออกในเรื่องของความสามารถในการคิดวิเคราะห์นะครับ หัวข้อ หนึ่งจุดสอง ครับ การคิดวิเคราะห์เชิงนามธรรม การคิดวิเคราะห์เชิงนามธรรมเนี่ย เขาจะพูดถึงการคิดหาความสัมพันธ์ มีการเชื่อมโยงคำนะครับ มีข้อความ มีรูปภาพ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ อ่า ทีเนี้ยเขาบอกว่าแนว แนวใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นแนวกพนะครับ เขาก็เลยเอาเรื่องของ การคิดวิเคราะห์เชิงนามธรรมอะครับ มีหัวข้อหนึ่งที่คล้ายกับของกพเลยก็คือเงื่อนไขสัญลักษณ์ นะครับ เงื่อนไขสัญลักษณ์คืออะไร เป็นลักษณะประมาณว่าถ้ามี หกส่วนสาม นะครับ มากกว่า สี่ส่วน A ไม่เท่ากับ หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะบอกว่าข้อที่หนึ่ง ถามว่าข้อสรุปข้อที่ ข้อสรุปที่ หนึ่ง นะครับ A เท่ากับ ศูนย์ อะไรอย่างเงี้ย มัน อันนี้คือสมมุตินะครับ ก็จะประมาณลักษณะอันนี้แบบนี้ก็ออกนะ ที่ตั้ม ที่ตั้มเห็นนะครับ จำไม่ได้ว่ากี่ข้อ น่าจะ หนึ่งถึงสอง ข้อนะครับ นะครับ ก็น่า น่าฝึกไปอยู่เช่นกันนะ อันนี้จะเรียกว่าเงื่อนไขสัญลักษณ์นะครับผม ส่วนพวกรูปภาพเนี่ย จะเชื่อมโยงกับ เหมือนเราย้อนกลับไปตอนที่เราจะเข้ามหาลัยอะครับ จะมีข้อสอบชิ้นหนึ่งใช่ไหมครับ ที่เรียกว่า แพท ห้า ใช่ไหม แพท ห้า เนี่ยมันจะมีข้อสอบอยู่แบบหนึ่งที่คล้ายๆ แพทเทิร์น ที่เขาชอบเรียกกันว่าข้อสอบแบบวัด ไอ คิว อะครับ เนาะ ที่จะมีแบบสัญลักษณ์เป็นรูปแบบนี้มีภาพมาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ภาพต่อไปจะเกิดอะไร นี่เขาจะวัดเราแบบนี้นะ อันนี้สำหรับเงื่อนไขเชิง เชิงนามธรรมนะครับ โอเค ส่วนข้อต่อไปนะครับ ตรงนี้หลายๆคนจะกังวลมาก นะครับ หลายๆคนจะกังวลมากเลย ก็คือการคิดวิเคราะห์เชิงปริมาณ ก็คือคณิต คณิตศาสตร์นั่นเองนะครับ วิชาเลขนั่นเองที่ ที่จะเป็นวิชาเลขในลักษณะของแบบคล้ายๆกับกพเนาะ ส่วนนี้นะครับ แต่มันก็เกิดปัญหาเกิดขึ้น ก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาขนาดนั้น แต่ก็มองว่าเนื้อหาที่เอามาออกเนี่ย จริงๆไม่ได้ ไม่ได้ลึกมากขนาดแบบระดับมหาลัยหรือ หรือขนาดแบบลึกมากเนาะ แต่ว่าที่เขาเอามาออกเราค่อนข้างใช้เวลา นะครับ ใช้เวลามากเลยในการทำนะครับ ใช้เวลามากเลยในการที่เราจะต้องพิจารณา ซึ่งบางครั้งมันอาจทำให้เราบริหารจัดการเวลาไม่ได้ อืม เพราะแต่ละข้อมันต้องคิดซับซ้อนด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นก็ทำให้หลายๆคนพลาด นะครับ พลาดในส่วนนี้ไปก็อาจจะทำให้ให้ในคะแนนของคณิตศาสตร์เนี่ย drop ลงได้ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ คะแนนส่วนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือ หนึ่งร้อย คะแนนจาก สองร้อย เลยนะครับ อืม เพราะฉะนั้น นะครับ ให้เตรียมตัวไปดีๆเนาะ ซึ่งที่ตั้มเจอนะครับ เขาก็พูดอันนี้คือบรรยายทั่วไปเนาะ การความเข้าใจการแก้ปัญหาคณิตเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เปอร์เซ็นต์ จำได้มันจะมีเรื่องเปอร์เซ็นต์ร้อยละ ที่ออก นะครับ อืม ที่ออกนะครับ ลักษณะตรงนี้เนาะ แต่คณิตศาสตร์เนี่ย ก็ตั้มก็เรียนเหมือนกันนะ ตอนที่ตั้มสมัยปีที่แล้วตั้มก็เรียนอยู่ว่า อืม มีอะไรที่เราต้องทบทวน มีเนื้อหาเก่าๆอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปเรียนโรงเรียนมาเหมือนกัน ตัวนี้ก็ ก็คิดว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ทำให้เรามั่นใจขึ้นว่า อ๋อ เนื้อหาเขาสโคปเท่านี้ เราไม่ต้องไปอ่านแคลคูลัส เราไม่ต้องไปอ่านเชิงลึกแบบ มากมาย เดี๋ยวเราก็จะอ่านเบสิกพื้นฐานที่มันออกข้อสอบนะครับ นี่คือตรงจุดนะครับ โอเคครับผม นี่ก็จะเป็นในส่วนแรกของความสามารถในการคิดวิเคราะห์นะครับ ต้องเอาตารางมาให้ดูนะครับ นี่คือเป็นตารางก่อนที่ปัจจุบันเนาะ ณ ปัจจุบันวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ตอนนี้ยังสถานการณ์ต่างๆนะครับ ก็ทำให้การสอบเลื่อนออกไปเนาะ แต่ต้องมองว่าตารางที่เขาใช้คงยังเป็นตารางเดิมเนาะ เปลี่ยนแต่วันที่นะครับ นะครับ นี่เวลานะครับที่เพื่อนๆต้องสอบก็คือตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงครึ่งนะครับผม นะครับ สังเกตดูว่าเวลาที่เขาให้เราเนี่ยคือ สองชั่วโมงครึ่งถูกไหม สองชั่วโมงครึ่ง รู้สึกว่าปีนี้ให้เวลาเพิ่มนะ นะครับ เพราะจำได้ว่าปีที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ยเหมือนจะน้อยกว่านี้เล็กน้อยนะครับผม แต่ปีนี้เพิ่มให้เรานิดนึงนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับ ให้เวลาเพิ่มด้วย เพิ่มมานะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับก็คือ หนึ่งร้อย คะแนนเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ อ่ะ เรามาดูทักษะต่อไป เป็นทักษะภาษาอังกฤษ นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ในส่วนนี้ให้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ ห้าสิบ คะแนนเนาะ ภาษาอังกฤษนะครับ เขาจะวัดของเรา วัดเราอยู่จริงๆอ่ะ จะมีลักษณะดังนี้นะครับ จะวัดในเรื่องของหลักในการสื่อสาร นะครับ การสื่อสาร การใช้คำศัพท์สำนวน ตรงนี้ต้องมองว่ามันคือเรื่องของ เขาจะเรียกว่าบทสนทนาภาษาอังกฤษ หรือว่า conversation นะครับ ในภาษาอังกฤษนะ ก็จะมีบทสนทนามานะครับ ให้เราเลือกใส่ว่าอันไหนเหมาะสม นะครับ ลักษณะทั่วไปที่หลายๆคนเคยเจอมานะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของโครงสร้างประโยคที่เหมาะสม นะครับ ในเรื่องของแกมมานั่นเองนะครับ ก็จะวัด จะวัดแกมมาเรา แล้วก็จะมีเรื่องของการอ่านนะครับ จะมีเรื่องของการอ่านด้วยนะ ที่ที่หลักๆที่ตั้มเจอก็จะในลักษณะนี้เนาะ ภาษาอังกฤษเนี่ยส่วนใหญ่หลายๆคนจะกังวลนะครับ คำแนะนำของตั้มคืออะไร คำแนะนำของตั้มคือ คือต้องมองว่าภาษาอังกฤษมันคือทักษะ คำว่าทักษะมันเกิดจากการที่เราอะต้องมีความรู้บวกกับทำอยู่เสมอ ดังนั้นเนี่ยการเรียนการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยคือเราต้องมีความรู้ เราต้องมีความรู้ก่อนนะ เราต้องมีความรู้ แล้วเราก็ต้องใช้ทักษะของเรานะครับ ความรู้ ความรู้ที่นี่หมายถึงอะไร ความรู้ว่าข้อสอบเราเนี่ยออกแนวไหน ออกระดับไหน ออกแบบไหนบ้าง แล้วก็ความรู้ในพื้นฐานภาษาอังกฤษที่สำคัญ tense คืออะไร grammar อะไรที่ออกบ่อยๆ part of speech มีอะไรบ้างนะครับ บางคนเริ่มเริ่มปวดหัวแล้วพูดเรื่องอะไรนะครับ คือเราต้องรู้ด้วยนะครับว่าข้อสอบออกแบบไหน เพราะภาษาอังกฤษมีหลายระดับ ตั้มเคยสอบ โทอิค มา ตอนนี้กำลังเตรียมตัวสอบ ไอเอลส์ อยู่ เนื้อหาต่างกันมาก ระดับภาษาคือแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นเราต้องไปโฟกัสครับ กพออกแบบไหน ครูผู้ช่วยออกแบบไหน เราจะได้ตรงจุดเนาะ ส่วนนี้ก็เพื่อนๆต้องไปทำการบ้านนะครับว่าเขาออกในลักษณะใด ทำยังไงล่ะครับ ก็คือ หนึ่ง อาจจะไปดูตามเพจต่างๆที่เขามีการติวข้อสอบเนาะ หรือที่เขามีการแชร์ข้อสอบส่วนนี้เราไปดูแนวจะอยู่ประมาณนั้นเลยนะครับ อืม แนวจะอยู่ประมาณนั้น ไม่ได้ ไม่ได้ลงลึกมาก ในระดับปานกลางเนาะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งเราต้องรู้ตัวเองด้วยว่าภาษาอังกฤษของเราเนี่ย เรา เราได้ขนาดไหนนะครับ อย่างตั้ม ตั้มรู้ตัวเองว่าภาษาอังกฤษของตั้มนะครับ เราก็ฝึกภาษาอังกฤษมาตลอด ระดับของเราก็อยู่ประมาณปานกลาง จนถึงประมาณ ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงขั้น ขั้น advance นะ เรา เราก็สามารถสื่อสารได้ในชีวิตประจำวัน เข้าใจ grammar บ้าง ในระดับปานกลาง เราก็รู้คำศัพท์พื้นฐาน เราก็ทำให้เราไม่ได้เตรียมตัวส่วนนี้เยอะ แต่เราเน้นในเรื่องของการทำข้อสอบที่ใกล้เคียงกัน โดยไปเน้นเรื่องของทักษะนะครับ ทักษะที่เราทำก็คือเราก็ไปดูว่าในข้อสอบเขาออกประมาณไหน แกรมมาออกประมาณช่วงไหน อะไรออกเยอะๆ อะไรออกบ่อยๆ คำศัพท์ที่ใช้ประมาณ ประมาณแนวไหนนะครับ ที่ ที่เราฝึกนะ เราก็ไปฝึกจากข้อสอบที่เขามีติวฟรีใน ในช่องทางต่างๆนะครับ มีเยอะเลยเนาะ ตรงนี้นะครับ โอเค ซึ่งตรงนี้ภาษาอังกฤษ อืม ถามกันมาหลายคนเหมือนกัน เพื่อนๆก็ถามมาเยอะเหมือนกันว่าจะเริ่มยังไงดีนะครับ อย่างที่ตั้มบอกว่าก็ควรเริ่มจากการทำข้อสอบ อย่างน้อยคือเรา เราควรเข้าใจเรื่องการทำข้อสอบ แล้วก็เรียนรู้คำศัพท์ คำศัพท์เนี่ยขึ้นอยู่กับทุกคนเลยว่าคุณทุกคนจะเรียนยังไง บางคนอาจจะจด บางคนอาจจะจดเป็นคำๆ บางคนอาจจะเรียนรู้จากประโยค ซึ่งต้องมองว่ามันดีหมดเลยนะ ถ้ามันทำให้เราจำได้อะ อย่าไปคิดว่าโอ๊ยท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองไม่ได้ประโยชน์อะไร ต้องมองว่าได้ประโยชน์แน่นอนถ้าเพื่อนๆจำได้ เพราะสุดท้ายแล้ว purpose ของเราเนี่ยคือเราต้องได้คำศัพท์เพื่อเอาไปทำใน part ของการอ่าน นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ได้แค่ grammar นะ เห็นไหมว่าเวลาพูดถึงภาษาอังกฤษอะครับ เขาไม่ได้สอบวัดแค่เรื่องของตะบีตะบัน ท่องแต่ grammar หรือท่อง tense นะ tense เนี่ยคือรูปแบบหนึ่งของภาษาอังกฤษ แล้วมันจะมี grammar ตัวอื่นเยอะมากที่เราจะทำความเข้าใจ แต่ไม่ได้ลงลึกเยอะแต่ไม่ได้ลงลึกเนาะ โอเค อยากให้อยากให้พยายามนะ เพราะว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใครได้ภาษาอังกฤษบอกไว้เลยว่าคุณโชคดีมาก คุณขอบคุณตัวของคุณเองเลยที่ขยันและฝึกฝนมาตลอด ได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษคุณจะโชคดี แต่ไม่ใช่หมายถึงว่า โอ้โห เราไม่เคยทำอ่ะ เราจะท้อกว่าเขา ไม่ใช่ครับ เราก็ทำให้เต็มที่ เราก็ฝึกให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งอยากจะให้เน้นเหมือนกันภาษาอังกฤษ อย่าทิ้ง อย่าไปแบบโอ้ยเดา อย่านะครับ ถ้าเดาคือเปอร์เซ็นต์อะน้อยมาก โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะเนาะ เดาอาจจะน้อยนะครับ อืม โอเค ส่วนต่อมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวพามาดูอันนี้ก่อนเนาะ เวลาที่เขาให้นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ให้มาทั้งหมด หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ถือว่าเวลาโอเค สำหรับ สำหรับ ถ้าเป็นสำหรับตัวตั้มเองอะ ถือว่าเวลาโอเคเลย เพราะว่าเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มีจำนวนข้อเยอะนะ เขาก็จะมีจำนวนข้อที่พอประมาณกับเวลานะครับ สามารถ สามารถทำได้ในเวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่งแบบชิลๆ สบายๆ ถ้าเราเตรียมตัวมาดีนะครับ ส่วนนี้นะ โอเค ต่อมาครับ สิ่งนี้สิ่งใหม่และหลายคนนะครับ สิ่งนี้สิ่งใหม่และหลายคนที่ เอ๊ะ ความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีเนี่ย อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้นะครับ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้เนี่ย ออกอะไร ออกอะไรนะครับ ซึ่งความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีก็คือกฎหมายนั่นเองนะครับ กฎหมาย บอกไว้เลยว่ากฎหมายเนี่ยมีหลายฉบับมากนะครับ ฉบับแรกเพื่อนๆจะเจอเลยก็คือตัวนี้ ระเบียบ ระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน อันนี้คือฉบับที่หนึ่งที่เราจะต้องอ่านนะครับ สองจะเป็นหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ตัวนี้นะ ตัวที่สอง สามจะเป็นวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง สี่ หน้าที่และความรับผิดชอบ หน้าที่และความรับผิดในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ แล้วก็ฉบับที่ห้าก็คือจะเป็นเจตคเจตคติและจริยธรรมสำหรับข้าราชการนะครับ ตรงเนี้ยต้องมองว่าไม่หลายก็หลายคนน่ะเขามีไฟล์อยู่แล้วคำว่าไฟล์คืออะไร ฉบับนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะ ฉบับเต็ม ใช่ครับ ต้องอ่านฉบับเต็ม แนะนำเลยนะคำว่าอ่านฉบับเต็มให้เรามองเห็น overall หรือว่าภาพรวมของเขา โดยที่ข้อดีอย่างหนึ่งของการสอบครูเนี่ย เขาไม่ได้ลงลึก เขาวัดเราเพียงแค่ในส่วนของความจำความเข้าใจเท่านั้น ไม่ได้ลงลึกเลยนะครับ อันนี้จากปีที่แล้วนะ ถามแบบที่เฉยอะถามง่ายๆอะถามว่ามันคืออะไร สิ่งนี้คืออะไร ตัวย่อนี้คืออะไร มีเวลาระยะเวลากี่ปี ถามแค่นี้จริงๆ กฎหมายต้องบอกว่ากังวลเหมือนกันว่า เอ๊ะ เราไม่ได้ไม่ได้เรียนกฎหมายจ๋ามาขนาดนั้นนะแต่ว่าอ่ะมันก็อาจจะมีกฎหมายครูบ้างที่เราเคยเรียนถูกไหม แต่มันไม่ได้เหมือนกัน ถูกไหมครับ มันไม่ได้เหมือนกัน แต่จุดนี้อ่ะโอเค กฎหมายที่เราจะเอามาสอบเนี่ย เขาจะออกแบบไหนแล้วก็ค่อนข้างกังวลเนาะ แต่พอเราทำจริงๆแล้วก็เห็นว่า อืม รู้สึกแบบโหชอบจังเลยอะที่ออกแบบนี้เหมือนเขาก็เหมือนช่วยเรานิดนึงอะนะว่า เนื้อหาเราอะเราสอบเยอะนะ นี่เพียงแค่ภาคกนะ ในแค่ภาคกนะนะครับ นะครับ เราเนี่ยความคิดหรือกระบวนการของเราเนี่ยเราต้องเจอหลายอย่างมาก ถูกไหม เราต้องเจอทั้งคณิตศาสตร์ เจอทั้งภาษาอังกฤษ แล้วก็ต้องมาเจอในส่วนของความจำความเข้าใจอีก ซึ่งพอเราเจอในส่วนของความจำความเข้าใจในส่วนของกฎหมายแล้วเนี่ย เราต้องอ่านฉบับเต็มด้วยนะครับ เพื่อให้เราเห็นภาพเนาะ การอ่านฉบับเต็มเพื่อให้เราเห็นภาพว่าข้อสอบเนี่ยนะครับ เขาจะเขาจะดึงส่วนไหนออกมาออกมาถามเราก็ได้ แต่ว่าพอเราเข้าใจเต็มภาพรวมแล้วเนี่ย จะทำให้เรามองเห็นภาพรวมมากขึ้น แล้วเราค่อยไปอ่านสรุปนะครับ จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะ ต้องบอกเลยว่าเนื้อหาเนี่ยเยอะมากเลยนะ ออกบ่อย ตัวเนี้ยวิธีปฏิบัติราชการปกครองอะออกบ่อย แต่อันที่เป็น common sense จริงๆ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเนี้ยครับ เจตคติและจริยธรรมเนี่ย ตรงนี้อาจจะจะใช้เซนส์ได้นิดหน่อย อืมส่วนแม่บทจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นแม่บททางการศึกษาก็เป็นพรบการศึกษาแห่งชาติใช่ไหมครับ แต่แม่บทของความรู้ลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีในส่วนนี้คือจะเป็นตัวนี้นะ ระเบียบบริระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยจะเป็นตัวแรกที่เพื่อนๆต้องอ่าน ก็อาจอ่านเรียงกันไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นกฎหมายหลัก เป็นกฎหมายแม่ที่จะจะต่อยอดไปกฎหมายอื่นๆนะครับ โอเค เวลาที่เขาให้เราล่ะนะครับ ให้เวลาหนึ่งชั่วโมงอ่าให้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ ความรู้ลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดี ให้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ นะครับ อ่ะโอเค นี่ก็จะเป็นลักษณะคร่าวๆเนาะ ทีนี้เราก็จะมีในเรื่องของ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะ ระหว่างตรงเนี้ยไม่มีอะไรหรอก ตรงเนี้ยเราสอบเสร็จเราก็ไปกินข้าวใช่ไหม พอสอบวิชาแรกเสร็จเราก็ไปกินข้าว แต่ระยะเวลาตรงนี้ล่ะ เพื่อนๆเห็นเปล่า เหลือตั้งชั่วโมงนึงอะ เราทำอะไรได้บ้างนะครับ จุดเนี้ยหนักจากปีที่แล้วนะ ก็มีเสียง feedback มาเหมือนกันนะครับว่า บางคนนะครับ บางคนนะ ก็ต้องนั่งอยู่หน้าห้อง ไม่สามารถออกมาข้างนอกได้นะครับ บางที่ก็สามารถออกมานั่งข้างนอกได้เลย บางคนเขาก็มาอ่าน มาทบทวนกับเพื่อนเขาอะไรเงี้ย ก็ทำได้ มันก็ขึ้นอยู่กับสถานที่สอบนะ ซึ่งตัวนี้ก็ยังมองว่ามาตรฐานยังไม่เห็นว่าแต่ละที่เนี่ยมีการจัดการอย่างไร และที่สำคัญเนาะ นาฬิกา นาฬิกาเนี่ยไม่มีให้นะของตั้มอะ แต่ก็บอกเวลาเรามา ทำให้เราบริหารจัดการในส่วนนี้ไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ สำหรับตั้มเนาะ นี่คือสิ่งที่เราเห็นครับผม โอเค นี่ก็จะเป็นในส่วนแรกนะครับ เพื่อนๆสำหรับภาคกเนาะ สองร้อย คะแนน สองร้อย คะแนนในส่วนนี้ออกหลักๆนะครับ มี สาม หัวข้อหลักที่จะให้เพื่อนๆได้ทดสอบ ก็คือมี หนึ่ง ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ หนึ่งร้อย คะแนน สอง หนึ่ง สอง ทักษะภาษาอังกฤษ และ สาม ความรู้ลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีนะครับ จะเป็น สาม หัวข้อใหญ่แล้วก็มีหัวข้อย่อยด้านในนะ ตรงนี้นะครับก็เป็นประสบการณ์ที่ตั้มสอบมานะครับ ใน ในปีที่ผ่านมาเนาะ เนื้อหาจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ถึงว่าแม้ว่ายังไม่ได้มีประกาศมาว่าเราจะได้สอบช่วงไหนก็อย่าชะล่าใจนะครับ อย่าลืมทบทวนทำข้อสอบซ้ำด้วยนะครับ ทำบ่อยๆเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆได้ไอเดียมองภาพรวมออกนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เพื่อนๆทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ตั้มจะได้มาเจอกันในคลิปที่สองนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของภาคขอว่าเจออะไรบ้างนะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่สละเวลามารับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ